เรามาเริ่มข่าวแรกกันในพื้นที่อำเภอชะอำกันก่อนค่ะ วัดชะอำจัดงานทำบุญทักษิณานุปทาน อุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสทั้งสี่รูปค่ะ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดชะอำจังหวัดเพชรบุรี พระครูพิทัศน์วชิรปัญญาวุฒิเจ้าคณะอำเภอชะอำเจ้าอาวาสวัดนายาง เป็นประธานในงานทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศถวาย แด่อดีตเจ้าอาวาสวัดชะอำทั้งสี่รูป โดยมีพระอธิการอำนาจฐานิสโรเจ้าอาวาสวัดชะอำ พระมหาโกมลอาจารสุโกที่ปรึกษาเจ้าอาวาสวัด พร้อมด้วยเจ้าอาวาสวัดในเขตอำเภอชะอำ คณะสงฆ์วัดชะอำจำนวน สิบเก้า รูป ร่วมจัดงานทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศถวายแก่อดีตเจ้าอาวาสทั้งสี่รูป เพื่อระลึกถึงคุณงามความดี โดยในพิธีพระอธิการอำนาจฐานิสโรเจ้าอาวาสวัดชะอำได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจ้าคณะอำเภอชะอำประธานในพิธีได้นำคณะสงฆ์สวดพระธรรมนิยามสูตร ถวายผ้าไตรจตุไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เพื่อถวายเป็นกุศลแด่หลวงพ่อเวก พระอธิการเช้าปุญญนาโค พระครูนานาภิรัตน์หลวงพ่อชิน และหลวงพ่อลำ อดีตเจ้าอาวาสวัดชะอำทั้งสี่รูป เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงคุณงามความดีที่อดีตหลวงพ่อทั้งสี่รูป ได้สร้างไว้ให้กับวัดและชุมชน ซึ่งเป็นพระเกจิชื่อดังแห่งเมืองเพชรบุรี งานดังกล่าวทางวัดได้อุทิศถวายให้กับบูรพอดีตเจ้าอาวาสวัดชะอำทุกรูปเป็นประจำทุกปี โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชะอำผู้นำชุมชน คณะกรรมการวัดคณะศิษยานุศิษย์และประชาชนชาวเมืองชะอำเข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงกัน